ชิ้นส่วนที่อยู่ใต้รถที่เป็นพลาสติกก็หายไปหมดเลยนะครับ น็อตทุกจุดที่โรงงานมีมาให้ผมใช้หมดเลยนะครับ คือขันน็อตอย่างเดียวเลยนะครับพอปิดแบบนี้แล้วก็เรื่องของ Aerodynamic เรื่องของป้องกันอันตรายจะรวมถึงเรื่องการระบายความร้อนดีกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับ พบกับ Raceplateauto แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Lamborghini Gallardo นะครับ อย่างที่ทราบกันก็คือ Lamborghini Gallardo เนี่ยค่อนข้างจะมีอายุเยอะแล้วนะครับ ชิ้นส่วนใต้รถบางคันก็อาจจะไม่ครบแล้ว หรืออาจจะสูญหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเดิมๆแล้ว Lamborghini เป็นยังไงนะครับ ก็ในส่วนของ Lamborghini Gallardo นะครับก็จะมีด้วยกัน 3 ชิ้นนะครับ ในส่วนของปิดใต้เกียร์นะครับ ปิดใต้เครื่อง แล้วก็แผ่นด้านหน้านะครับ อย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าได้รถมือ 2 มาก็ชิ้นส่วนที่อยู่ใต้รถที่เป็นพลาสติกก็หายไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้าเห็นไหม ตรงด้านหน้านี้ก็ไม่มีแล้วนะครับโล่งๆเลย ลูกค้าเอารถมาให้ Raceplate ทำแบบนะครับ ขึ้นแบบใหม่ทั้งคันเต็มคันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เลยของ Raceplate มาดูกัน Raceplate นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเคลือบ powder coat ให้อย่างดีนะครับ เห็นไหมจุดยึดทุกจุดที่โรงงานให้มาเราใช้ทั้งหมดนะครับ ขันน็อตครบทุกตัวไม่ต้องกังวลนะครับ เห็นไหมแข็งแรงอย่างนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวปิดใต้เครื่องนะครับ ช่องถ่ายน้ำมันเครื่อง ทรงเดียวกับของโรงงานเลยนะครับ มีรายละเอียดครบๆไม่ว่าจะเป็นช่องเป่าเบรกนะครับ ช่อง air duct ดักลมนะครับ เป่าเครื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องหลบสายเบรกนะครับ สุดท้ายตัวปิดใต้เกียร์นะครับ นี่เห็นนี้เลยเห็นไหมสังเกตได้ว่า รูปทรงจะเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับ มี air duct ให้นะครับ เป่าท่อเป่าเครื่องนะครับ รวมถึงช่องที่ ต้องเปิดเอาไว้หลบตัวไดสตาร์ทที่ยื่นลงมานะครับ ก็คงประมาณนี้แข็งแรงแน่นอน เพราะว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ ของเดิมๆเขาจะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่รถอายุเยอะแล้วก็จะค่อนข้างหายากด้วย อาจจะต้องนำเข้าจากเมืองนอก หรือซื้อมือสองจากเมืองนอก ราคาก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับผม มาแบบนี้มาที่Raceplate จบแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากติดตั้งแล้ว หน้าตาจะดูดีขนาดไหนนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งแผ่นปิดใต้ท้องรถสำหรับ Lamborghini Gallardo คันนี้นะครับโอเคเรามาดูกันเลย ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่แผ่นหน้าก่อน จากที่ตอนมาโล่งๆนะครับ เห็นไหมปิดเต็มๆยึดจุดกันชนทั้งหมดจุดยึดจากโรงงานนะครับยึดได้เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะครับแค่ขันน็อตเลยนะ ต่อมามาดูด้านหลังได้เลย ด้านหลังนะครับก็จะมีส่วนของตัวปิดใต้เครื่องนะครับนี่เห็นไหม น็อตทุกจุดที่โรงงานมีมาให้ผมใช้หมดเลยนะครับตามจุดของโรงงานก็คือขันน็อตอย่างเดียวเลยนะครับรู ช่องดักลมเป่าเบรกนะครับสองข้างนะครับ air duct สำหรับดูดลมเข้าไประบายความร้อนของห้องเครื่องนะครับก็มีให้เหมือนเดิมรวมถึงช่อง service ขนาดใหญ่นะครับเพราะตัวนี้เวลาที่ลูกค้านำรถเข้าไป service ที่ศูนย์นะครับก็อาจจะมีปัญหาได้ถ้าเราปิดทึบไปนะครับนะอันนี้ลูกค้าเขาสั่งให้เราเปิดไว้เหมือนเดิมเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายแผ่นปิดใต้เกียร์นะครับเห็นไหมจากตอนแรกที่มาที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับก็ ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่องดักลมสองข้างนะครับอ้างอิงจาก ตัวอะไหล่ของโรงงานนะครับสองข้างก็จะมีช่องดักลมตรงนี้รวมถึงส่วนที่ต้องหลบสำหรับตัวไดสตาร์ทนะครับ ก็คงประมาณนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับจากตอนแรกที่รถคันนี้มาไม่มีเลยสักชิ้นนะครับ ก็พอปิดจุดนี้แล้วก็เรื่องของ Aerodynamic เรื่องของป้องกันอันตรายจากการกระแทกต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องการระบายความร้อนดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับรถซูเปอร์คาร์นะครับแผ่นปิดใต้ท้องพวกนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าหากมีไม่ครบหรือว่าขาดหลุดหายไปนะครับก็จะมีผลต่อเรื่องของ Aerodynamic นะครับรวมถึงเรื่องของการระบายความร้อนเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราไม่มีแผ่นตัวนี้ ลมดีที่เข้าจากทางด้านบนนะครับมาระบายความร้อนของเครื่องที่ควรจะออกจากทางด้านหลังได้ก็จะออกไม่ได้เนื่องจากว่ามีลมที่ผ่านจากใต้ท้องรถนะครับดันขึ้นไปทำให้ความร้อนไปอังอยู่ในฝากระโปรงนะครับก็จะทำให้เกิดความร้อนสะสมได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องการกระแทกต่างๆอันตรายที่เกิดจากท้องถนนบ้านเรานะครับ เนื่องจากอย่างที่ทราบก็คือรถซุปเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ก็จะเตี้ยๆกันเนาะแล้วก็ถนนบ้านเราก็ไม่ค่อยดีนักนะครับก็ปลอดภัยหายห่วงได้นะครับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับใครที่ขับรถอยู่ลองตรวจสอบดูนะครับว่ารถของตัวเองมีชิ้นส่วนเหล่านี้หลุดหายไปบ้างหรือเปล่าหรือว่าของใครอาจจะหายไปหมดเลยสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่ Raceplate นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่และเบอร์โทรเอาไว้ให้ที่ท้ายคลิปกับใน description นะครับผมสำหรับนี้ก็คงประมาณนี้สำหรับ Lamborghini Gallardo คันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ